เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 97โม่จิงอี้ส่ายหน้าอย่างเสียดาย อีกเพียงนิดเดียวก็จะสามารถจุมพิตนางได้แล้ว เมื่อครู่เขาถึงขั้นมองเห็นความประทับใจที่แสดงออกมาผ่านทางสายตานาง น่าเสียดายที่นางรู้ตัวเร็วเกินไป ท่านอ๋องอี้จะกลับจวนอานเลยหรือไม่ ในเวลานี้รถม้าเคลื่อนตัวเข้าเมืองแล้ว เก๋อเฉาลดความเร็วลง เคาะประตูรถถาม ไปร้านยาเหรินเฉิง พะยะค่ะ เก๋อเฉากลับรถม้าไปอีกทาง ตรงไปยังทิศทางที่ร้านยาเหรินเฉิงตั้งอยู่ มู่อิงซีพอได้ยินคำว่าร้านยาเหรินเฉิงสี่คำนี้ ในฉับพลันก็นึกขึ้นได้ถึงภาพที่นางมองเห็นจากดวงตาของเฒ่าแก่เจิ้น ปะติดปะต่อเรื่องราวการตายที่น่าเวทนาของตระกูลเฟิงที่หมู่บ้านถังโคและเรื่องที่โม่จิงอี้บอก เมื่อมองไปทางเขา ขณะคิดอยากถามบางอย่าง ก็นึกขึ้นได้ว่าตนกำลังโกรธเขาอยู่ คำพูดซึ่งมารออยู่ที่ริมฝีปากจึงถูกกลืนลงไป โม่จิงอี้ส่ายหน้าแล้วหลุดยิ้มออกมา รู้ว่านางไม่ยอมลดทิฐิเพื่อที่จะเอ่ยถามเขา ดังนั้นเขาจึงเริ่มอธิบายไขข้อข้องใจให้นางก่อน ร้านยาเหลินเฉิงเป็นร้านยาที่ใหญ่ที่สุดในเขตจินหมิง จู่ๆหมอและผู้ดูแลในร้านก็ล้มตายลงทีละคน เฒ่าแก่เจิ้นและเหวยอี่ชิงเป็นคนประเภทเดียวกัน ไม่เข้าใจเรื่องการรักษา ทำเป็นแค่บทขายยา รับผลกำไร แรกเริ่มเขาไม่กังวลใจว่าฆาตกรจะจับตามองตน ทว่าเมื่อคืนเฒ่าแก่ร้านขายยาอีกแห่งถูกวางยาพิษ เขาจึงเริ่มที่จะรู้สึกได้ถึงอันตราย แทบจะติดต่อทางการทันที เพื่อจะเปลี่ยนมือร้านขายยาและขอร้องการคุ้มครองชีวิต หากฆาตกรอยากสังหารเขาจริง แม้ร้านยาจะเปลี่ยนเจ้าของ ฆาตกรจะปล่อยเขาไปหรือ เธอถามสิ่งที่อยู่ในใจออกไปด้วยความลังเล ไม่มีทาง มู่อิงซีตกอยู่ในห้วงความคิด ไม่ผิด ฆาตกรไม่มีทางปล่อยเฒ่าแก่เจิ้นไป เขากำลังตกอยู่ในสภาพเดียวกับหมอตระกูลเฟิง เรื่องนี้นางควรปล่อยให้เป็นไปตามบัญชาสวรรค์ หรือยื่นมือเข้าไปช่วยชีวิตเขา รถม้าจอดที่หน้าร้านยาเหรินเฉิง มู่อิงซียังไม่ลงจากรถ เพียงมองลอดผ้าม่านออกไป ก็สังเกตเห็นเฒ่าแก่เจิ้นกำลังเดินไปมาอยู่ภายในร้าน ท่าทางเป็นกังวลอย่างมาก ดูเหมือนเขาจะรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวจากด้านนอก เมื่อมองเห็นรถม้าของโม่จิงอี้จอดอยู่ที่หน้าร้าน เขาก็รีบร้อนเดินออกมา ท่านอ๋องอี้นายท่านเจียนผู้แซ่เจิงได้ไตร่ตรองดีแล้ว เข้าไปคุยกันข้างในโมจิงอี้ส่ายหน้าเดินนำมู่อิงซีเข้าไปในร้านก่อนเห็นนางใจจดจ่ออยู่กับยาในตู้เขาก็กระดกปลายคางเก่ากับนาง ไปเถอะ ดูตามสบาย มู่อิงซีดีใจมากในที่สุดก็สามารถตรวจดูตู้ยาที่เรียงรายอยู่ได้อย่างเปิดเผยนางอยากรู้เครื่องปรุงยาที่เล่าลือกันนั้นมีของล้ำค่าหายากชนิดใดบ้าง ท่านอ๋องอี้ตระกูลเฟิงในหมู่บ้านทั้งโขที่ใต้ใช่ตระกูลหมอเฟิงที่เพิ่งย้ายออกจากเขตเมืองไม่นานมานี้หรือไม่ขณะที่เฒ่าแก่เจิ้นกำลังถามคำถามนี้ภายในใจแม้เกิดความรู้สึกเศร้าสลดแต่สีหน้าก็แสดงออกถึงความหวาดกลัว ใช่ ริมฝีปากเฒ่าแก่เจิ้นสั่นระริกครู่หนึ่งก็ทรุดลงคุกเข่าบนพื้นการกระทำที่เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงของเขาทำให้มู่อิงซีต้องหันไปมองละสายตาที่กำลังตรวจดูตู้ยาไว้ชั่วคราวหมุนตัวแล้วเดินกลับไปยืนอยู่ข้างโม่จิงอี้ ท่านอ๋องอี้ร้านขายยานี้ผู้แซ่เจิงไม่เอาแล้วเงินทองก็ไม่เอาแล้วขอเพียงท่านส่งคนมารักษาความปลอดภัยให้กับครอบครัวของผู้แซ่เจิงตั้งแต่เด็กไปจนถึงคนแก่ตระกูลหมอเฟิงก็เปลี่ยนเจ้าของโรงหมอในเมืองแล้วแต่ลูกสมุนฆาตกรเหล่านั้นก็ยังไม่ยอมปล่อยเขาไปดังนั้นย่อมไม่มีทางจะปล่อยครอบครัวของข้าน้อยไป มู่อิงซีฟังเขาร่ำไห้อ้อนวอนเธอเม้มริมฝีปากแน่นดูเหมือนเขาเองก็คาดเดาได้ถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึงตนไม่สนใจเงินทองรู้จักเลือกที่จะรักษาชีวิตตนเองไว้สิ่งนี้ถือได้ว่าน่ายกย่องโมจิงอี้ลังเลไปชั่วขณะในที่สุดก็รับปาก ข้าตอบรับคำขอของเจ้า ตอนนี้เจ้าเก็บข้าวของมีค่ากลับจวนไปก่อนระยะนี้หากไม่มีธุระใดก็อย่าออกนอกจวนข้าจะส่งคนไปลาดตระเวนที่จวนเจ้า ขอพระทัยท่านอ๋องอี้เฒ่าแก่เจิ้นโขกศีรษะคำนับติดกัน3 ครั้ง ข้าวของมีค่าไม่ต้องเก็บแล้วรีบกลับไปเถอะฆาตกรจะต้องรู้เรื่องที่ท่านมอบร้านยาให้ผู้อื่นแล้วแน่ พวกเขาเพิ่งสังหารตระกูลเฟิงไปไม่แน่ตอนนี้อาจกำลังเดินทางไปที่จวนท่านแล้ว มู่อิงซีที่อยู่ด้านข้างจู่ๆก็เอ่ยขึ้นเธอลังเลอยู่พักใหญ่สุดท้ายก็อดไม่ได้จึงยื่นมือเข้าไปช่วย เพียงคำพูดนี้ออกจากปากเธอก็ทำให้เฒ่าแก่เจิ้นตกใจไม่น้อยขาของเขาที่เพิ่งจะลุกขึ้นอ่อนยวบลงทันทีอีกเพียงนิดก็จะทรุดลงกับพื้นอีกครั้งไม่มีทางไม่มีทางที่พวกเขาจะเป็นอะไรไปทำเช่นไรดีข้าจะรีบกลับไป ริมฝีปากบางของโม่จิ่งอี้เม้มแน่น จ้องมองไปที่นาง คำพูดที่นางเคยพูดในหลายครั้งล้วนแต่เกิดขึ้นจริง การที่หยวนหยางและผิงเล่อพบเจอกับผู้ลอบทำร้าย ทันใดนั้นสีหน้าเขาก็เปลี่ยนไป เรียกทหารซุ่มมา บอกให้พวกเขารีบนำตัวเฒ่าแก่เจิ้นกลับไปที่จวนทันที ขัดขวางพิษร้ายจากฆาตกรให้ได้ สายตาเจี้ยนเจิ้งมองสลับไปมา ระหว่างม่อจิงอี้และมู่อิงซีไม่หยุด ไม่เข้าใจว่าพวกเขากำลังเล่นใบ้คำอะไรกันอยู่ แต่ในเวลาไม่นาน เขาก็ละทิ้งความสงสัยในใจ ยกมือขึ้นคำนับไปทางม่อจิงอี้ เอ่ยปากขออนุญาต ท่านอ๋องอี้ เสี่ยกวานขออนุญาตเดินทางร่วมไปยังจวนเจิ้นเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ก็ดี เพียงเจี้ยนเจิ้งและเฒ่าแก่เจิ้นออกเดินทาง มู่อิงซีก็จงใจเพิกเฉยต่อสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยของโม่จิงอี้ เธอเดินกลับไปยังตู้ยาอีกครั้ง ผ่านไปครู่ใหญ่ก็พบว่าโม่จิงอี้ยังไม่มีท่าทีจะละความสนใจไป เธอไม่มีทางเลี่ยง ทำได้เพียงเปลี่ยนหัวข้อสนทนา โม่จิงอี้ ร้านยาเหรินเฉิงถูกส่งมอบให้ทางการ เช่นนั้นก็จะตกเป็นของทางการหรือ เจ้าอยากได้ เขาเดินไปตรงหน้านาง มือสองข้างยกขึ้นกอดอก แล้วนั่งลงบนหลังตู้ มุมปากยกขึ้นเล็กน้อยถามกลัวหัวเราะ เธอเลิกคิ้วอย่างประหลาดใจ ท่านมีอำนาจหรือ ไม่มีงั้นหรือ หากข้าบอกว่าตั้งใจจะเสียเงินซื้อ เพื่อเก็บไว้ให้เจ้า เจ้าจะรู้สึกตื้นตันใจหรือไม่ เธอเบิกตากว้างอย่างไม่อยากเชื่อ กำลังคิดว่าหรือเขาจะกินยาผิดไป จากนั้นก็ได้ยินเขาเอ่ยสำทับเพิ่มอีกหนึ่งประโยค แน่นอนว่ามีเงื่อนไข มู่อิงซีเบ้ปาก เป็นจริงดังที่คาดไว้ กับเขาแล้วไม่มีเรื่องใดได้มาโดยง่าย หากหลงเชื่อเขาก็มีแต่จะถูกหลอก ไม่รับ เธอหันหน้าหนี ส่งเสียงเห่อเย็นชาออกมา ปฏิเสธการพูดคุยเงื่อนไขกับเขา เธอเรียนรู้ที่จะฉลาดแล้ว จะไม่ปล่อยให้เขาจูงจมูกไปมาทั้งวัน และสิ่งที่เธอรู้ไปยิ่งกว่านั้นก็คือ เงื่อนไขทั้งหมดของเขาก็มีแต่อยากสืบค้นหาความลับจากตัวเธอ หากเขามีความสามารถที่จะนำร้านขายยามาเป็นของตน ไม่ว่าเขาจะส่งมอบร้านนี้ให้กับเหวยอีชิงหรือผู้ใด ขอแค่เขาอยากให้เธอช่วยชีวิตคน เครื่องปรุงยาที่เธออยากได้ เขาก็ต้องหามาให้มิใช่หรือ เพียงแค่เธอเขียนเทียบยาออกมา เขาก็จะต้องจัดหามาให้อย่างไม่มีทางบิดพลิ้ว ดังนั้นเรื่องเร่งด่วนสำคัญที่ต้องจัดการในทันทีคือ ไม่พูดคุยเงื่อนไขกับเขา แต่เสาะหาและรวบรวมเครื่องปรุงยาที่ล้ำค่าและหายากของที่นี่ ตอนนี้เธอเข้าใจวิธีจัดเก็บของตู้ยาอย่างชัดเจนแล้ว จึงเดินไปตามตู้ยาได้อย่างแม่นยำ เมื่อเห็นว่านางไม่สนใจต่อรองเงื่อนไขกับเขา โมจิงอี้ก็ถอนหายใจพลางส่ายหน้า เป็นจริงที่ว่าสตรีไม่ควรเฉลียวฉลาดมากเกินไป จากนิสัยนี้ของนางเป็นเรื่องยากที่จะยอมพูดคุยเรื่องเงื่อนไขกับเขา ขณะกำลังรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจ พอเงยหน้าขึ้นก็มองเห็นมู่อิงซีหยุดลงตรงหน้าตู้ยาแถวหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านในสุด เวลาต่อมาเห็นนางปีนขึ้นไปบนโต๊ะ เขย่งเท้าพยายามจะเปิดตู้ยาชั้นบนสุด แต่พยายามหลายครั้งก็ไม่สำเร็จ ดูเหมือนนางกำลังคิดจะไปหยิบเอาบันไดมาป่ายปีน โมจิงอี้เดินไปข้างหน้า กระโดดขึ้นบนโต๊ะ เปิดตู้ยาออกอย่างง่ายดาย เขากวาดตามองดูตัวอักษรบนตู้ มู่เสียฝู อยากได้หรือ หลังได้ยินคำพูดนี้นางก็เดินกลับมา มองดูตู้ยาเล็กที่เขาเปิดออกแล้วพยักหน้าทันที เขาหยิบเอาสมุนไพรชิ้นบางจนมองเห็นทะลุได้ออกมาจากด้านใน กลิ่นหอมสดชื่นลอยออกมา เขาจงใจโบกมันไปมาตรงหน้านาง ขณะที่นางยื่นมือออกมาคว้า เขาก็โยนมันกลับเข้าไปในตู้แล้วปิดลงต่อหน้านาง กลับจวน พูดประโยคนี้จบ เขาก็กระโดดลงจากโต๊ะ คว้าตัวนางเดินออกไปข้างนอก นี่ โมจิงอี้ ให้ข้าเอามู่เสียฝูกลับไปด้วยสิ ข้าจะใช้มันในการปรุงยาถอนพิษซินกู่ระยะสุดท้าย เธอถูกเขาบังคับลากให้เดินไป ทว่าในใจยังคงนึกถึงมู่เสียฝู จึงหันหน้ากลับไปมองหลายครั้ง มู่เสียฝู เธอตามหาสมุนไพรชิ้นนี้มาโดยตลอด ไม่ง่ายเลยกว่าจะหาพบ เขาจะปล่อยให้เธอทำได้แค่มองดูมันแล้วจากไปงั้นหรือ สีเอ๋อ ความสามารถในการหลอกคนของเจ้า นับวันยิ่งเก่งกล้าสามารถ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หนังสือหรือไงกัน บนตู้ยามีอักษรเขียนไว้อย่างชัดเจน บอกว่าฤทธิ์ของมันคือทำให้เยาว์วัย ช่วยเรื่องสายตา โมจิงอี้หัวเราะเยาะ รู้จักนางมานานขนาดนี้ ความคิดเล็กๆน้อยๆของนาง เขาสามารถเข้าใจได้เป็นอย่างดี แต่หากเจ้าอยากได้ก็ง่ายมาก สีเอ๋อ เจ้ารู้ดีว่าข้าอยากรู้อะไร เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดออกมา ร้านยาเหรินเฉิงทั้งร้านก็สามารถยกให้เจ้าได้ ข้าไม่รู้ว่าท่านจะให้ข้าเปิดเผยอะไร ทั้งหมดเป็นจินตนาการของท่านสินะ มู่อิงซีมองเขาด้วยรอยยิ้ม เมื่อไหร่ที่เขาจะตัดใจจากเรื่องนี้เสียที นี่คือจะคิดถึงแต่เรื่องนี้ไม่ยอมปล่อยวาง คำตอบของเขาคือการลากเธอขึ้นไปบนรถม้า ปิดประตูเสียงดัง พลางออกคำสั่ง กลับจวน รถม้าเคลื่อนตัว เขากักตัวเธอไว้ที่ระหว่างข้อพับแขนและรถม้า จ้องมองด้วยสายตาที่ดุดัน เจ้าไม่ยอมพูด ไม่ได้แปลว่าไม่มี สีเอ๋อ บอกข้ามา จากที่เจ้ามองดู ข้าเป็นอะไรสำหรับเจ้า เธอมองเห็นอารมณ์ที่ไม่พอใจ และไม่เข้าใจจากสายตาเขา ขณะกำลังอ้าปากอยากจะพูดอะไรสักหน่อย จุมพิตของเขาก็กดลงมาที่ริมฝีปาก ปิดกั้นคำพูดทั้งหมดของเธอ แฝงการลงโทษไปในรสจูบที่รุนแรง ดุเดือดบนริมฝีปากสีแดงสด โมอิงซีขัดขืนต่อการกักขังของเขา แต่การขัดขืนของนางไม่มีผล ท้ายที่สุดจึงทำได้เพียงยอมแพ้ หลับตาลงแล้วปล่อยให้เขาทำตามอำเภอใจ จุมพิตนี้เกิดขึ้นยาวนาน แรกเริ่มเขาจูบอย่างบ้าคลั่ง ต่อมาก็กลายเป็นจูบที่นุ่มนวล ทั้งสองคนค่อยๆสูญเสียความเป็นตัวเองไปในจูบนี้ เมื่อจูบหยุดลง นางก็พิงอยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างไร้เรี่ยวแรง หอบหายใจแทบไม่ทัน เขาโอบกอดนางไว้อย่างอ่อนโยน สีเอ๋อ เจ้าเป็นชายาข้า ตลอดชีวิตข้าไม่เคยคิดอยากเปลี่ยนชายา เจ้ายังจะให้ข้ารอไปอีกนานแค่ไหน โมอิงซีถูกคำพูดลึกซึ้งของเขาทำให้ตื่นตระหนก ดวงตาที่ปิดสนิทเปิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ถึงพบว่าพวกเขากำลังอยู่ในท่าทีดูคลุมเครือ แม้จะพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่กลับยิ่งถูกเขากอดแน่นขึ้นไปอีก เธอตัดสินใจหลับตาลง มุมปากแสดงออกถึงความลำบากใจ โม่จิงอี้ เช่นนั้นท่านตอบข้ามา ข้าสามารถเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจของท่านได้หรือไม่ มือเขาซึ่งโอบกอดอยู่ที่เอวเธอนิ่งชะงักไป สุดท้ายจึงคลายอ้อมกอด จัดตัวเธอให้นั่งตรงตามปกติ บังคับให้เธอเงยหน้าขึ้นสบตา เจ้าคิดว่าที่ข้าซักถามเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเจ้า จุดประสงค์คือไม่บริสุทธิ์ใจ เธอหลบสายตาไม่อยากจะตอบคำถามนี้ สีเอ๋อ ใจของเจ้าทำจากหินหรืออย่างไร เธอยิ้มอย่างขมขื่นอยู่ภายใน ถ้าหากใจของเธอทำจากหินจริงก็คงดี เสียดายที่เธอใช้ชีวิตในองค์กรมา 20 ปี แต่ยังเรียนรู้ที่จะไร้ความรู้สึกอย่างสมบูรณ์ไม่ได้ เธอกับเขาในตอนนี้แม้ยังไม่ถึงขั้นมีเยื่อใยลึกซึ้ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้สึกให้กันเสียทีเดียว เธอเข้าใจว่านี่คือความผิดพลาด ก่อนที่จะมอบหัวใจให้ไปทั้งหมด เธอควรปฏิเสธความรู้สึกของเขา มิเช่นนั้นก็จะมีแค่ให้แล้วไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ รอให้เธอปรุงยาถอนพิษซินกู่สำเร็จ นั่นก็เป็นเวลาที่เธอควรจะจากไปได้แล้ว ในเวลานี้รถม้าหยุดจอดลงที่หน้าประตูใหญ่ของจวนอาน เธอสูดลมหายใจเข้าปอด ค่อยๆแหงนหน้าขึ้นมองเขา โม่จิงอี้ ทั้งท่านและข้าต่างรู้ดี เป็นเพราะความผิดพลาด เราจึงได้จับพลัดจับผลูมาอยู่ด้วยกัน ลองคิดถึงความปรารถนาในตอนแรกเริ่มของเรา ก็เป็นแค่การที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ ข้าไม่เคยคิดอยากใช้ชีวิตอยู่ที่จวนอี้หวางตลอดไป ข้าไม่รู้ว่าตนทำอะไร จึงทำให้ท่าทีของท่านที่มีต่อข้าเปลี่ยนไป สตรีที่เหมาะจะให้ท่านชมชอบมีมากมาย แต่คนผู้นั้นมิใช่ข้า โมจิงอี้รู้สึกผิดหวังเพราะคำพูดนาง จึงเปล่งเสียงหัวเราะเยาะเย้ยตนเอง สีเอ๋อ เจ้าใช้เพียงความรู้สึกในครั้งแรกที่พบกัน ตัดสินคนผู้หนึ่งตลอดไปงั้นหรือ ความผิดพลาด เจ้าลองถามใจตัวเองดู เจ้าไม่มีความรู้สึกต่อข้าจริงหรือ หากไม่มี เจ้าจะอดทนต่อการกระทำทั้งหมดที่ข้าทำต่อเจ้าหรือ เมื่อใดเจ้าจะยอมเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตนเอง เจ้าจะหลอกตัวเองไปถึงเมื่อใดกัน เธออ้าปากอยากพูด แต่ไม่รอให้เธอเอ่ยปาก เขาก็เอ่ยขัดขึ้นก่อน ข้าให้เวลาเจ้า2 วัน ลองไตร่ตรองให้ดี คิดให้ถี่ถ้วนแล้วค่อยตอบ ข้าไม่อยากฟังคำตอบที่ไม่ได้ไตร่ตรองของเจ้า โม่อิงซียังอยากจะพูดอะไรอีกสักหน่อย แต่เขาผลักประตูเปิดออกไปแล้ว และยังสั่งองครักษ์ที่อยู่ด้านนอก ส่งนางกลับเรือน เธอมองไปทางใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็นของเขา สุดท้ายก็หมุนตัวกลับ แล้วก้าวลงจากรถม้าไปโดยไม่เอ่ยอะไรอีก เท้านางเพิ่งจะเหยียบลงบนพื้นก็ได้ยินเขากล่าว ไปที่ถนนหยินหยาง รถม้าเคลื่อนออกไป ทิ้งมู่อิงซีที่ไร้คำพูดไว้ที่เดิม องครักษ์ต้องเรียกอยู่หลายครั้ง เธอถึงดึงสติกลับมาได้ เธอถอนหายใจแผ่วเบา เดินเข้าไปในประตูใหญ่ของจวนอานอย่างเงียบๆ ร้านเซียนเลอร์ ภายในร้านใหญ่โตโออา โมจิงอี้นั่งตรงตำแหน่งที่ใกล้กับหน้าต่าง ใบหน้าเต็มไปด้วยความเย็นชา ยกสุราดื่มติดต่อกันหลายจอก ลู่เซาเฉินที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นท่าทางเช่นนี้ก็ส่งเสียงจี๊จ๊ะหลายครั้งติดต่อกัน แต่ก็ไม่สามารถดึงดูดความสนใจจากเขาได้ ลู่เซาเฉินส่ายหน้าหลายครั้ง พัดในมือถูกสะบัดโบกไปมาอยู่ตรงหน้าโม่จิงอี้ ตั้งแต่เดินเข้ามา เจ้าก็มีท่าทีเช่นนี้ ทำหน้าตาเย็นชาให้ผู้ใดดูกัน หากผู้อื่นไม่รู้ คงคิดว่าข้าทำให้เจ้าไม่พอใจ โมจิงอี้ปลายตามองสหายก่อนจะละสายตา เติมสุราให้ตนเองจนเต็มจอก ยกขึ้นมาถือในมือแล้วแกว่งไปมา จากนั้นก็ดื่มรวดเดียวจนหมด ชิ ให้ข้าลองเดา ตั้งแต่เจ้าแต่งชายาเข้าจวน ที่ทำให้อารมณ์เจ้าแปรปรวนก็มีแค่นาง ครั้งนี้นางทำอะไรให้เจ้ารู้สึกไม่พอใจ ลู่เซาเฉินลูบปลายคาง พลางลองคาดเดาออกมาด้วยความสนอกสนใจ เป็นเรื่องยากที่จะเห็นโม่จิงอี้มีท่าทีผิดหวังเช่นนี้ หากไม่ซักถามให้กระจ่างในเวลานี้ แล้วควรเป็นเวลาใดเล่า พูดไร้สาระให้น้อยหน่อย หากเป็นสหายก็ดื่มเป็นเพื่อนข้า โม่จิงอี้ได้ยินอีกฝ่ายพูดถึงมู่อิงซี เมื่อนึกถึงสีหน้าที่ปฏิเสธอย่างเด็ดขาดของนาง ใบหน้าก็ยิ่งเย็นชามากขึ้น หยิบเอาจอกสองใบบนโต๊ะหงายขึ้นทันที เทสุราจนเต็ม ยกหนึ่งในนั้นขึ้นมาเงยหน้าขึ้นแล้วกระดกดื่มลงไป ได้ สหายรัก คืนนี้ข้าจะดื่มกับเจ้าให้เต็มที่ ลู่เซาเฉินพูด พลางยกจอกขึ้นแล้วชนจอกตนเองไปที่จอกของเขา เงยหน้าขึ้นแล้วดื่มอย่างมีความสุข ทั้งสองดื่มสุราจอกใหญ่ ขณะกำลังร่ำสุรา เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ตามด้วยเสียงขออนุญาตของเต๋อเฉา เข้ามา เพียงเต๋อเฉาก้าวเข้ามา กลิ่นสุราที่เข้มข้นก็ลอยเตะจมูก มองไปบนพื้นเห็นไหเปล่าหลายใบ คิ้วของเขาขมวดสูงขึ้น ท่านอ๋องพบเจอเรื่องขุ่นเคืองใจอันใด แต่ไหนแต่ไรท่านอ๋องไม่เคยรินสุราให้ตนเองเมาไม้เช่นนี้ ตามสืบได้อะไรมาบ้าง โมจิงอี้ถาม เก๋อเฉาติดตามเขามาหลายปี แค่คำพูดและการกระทำก็สามารถคาดเดาความคิดในใจอีกฝ่ายได้ เห็นคนสนิทยืนนิ่งไม่เอ่ยปาก ก็รู้ได้ทันทีว่าเก๋อเฉาไม่เห็นด้วย ที่ตนเองดื่มสุราเมาไม้เช่นนี้ ท่านอ๋อง ข้าน้อยติดตามผู้ที่โยนอาวุธลับในหมู่บ้านถังโค ตามไปจนถึงจวนเจิ้น เป้าหมายต่อไปของพวกมันเป็นเท่าแก่เจิ้นจริงดังคาด ในตัวมันยังซ่อนพิษร้ายเอาไว้ เตรียมที่จะลงมือวางยาพิษกับทุกคนในจวนเจิ้น แต่ก่อนที่พวกมันจะลงมือ ข้าน้อยขัดขวางและจับกุมไว้ได้ทัน ได้พิษที่อยู่ในมือของพวกมันมา แต่มือสังหารพวกนั้นล้วนกัดยาพิษที่อยู่ในปากเพื่อฆ่าตัวตาย วิธีการเหมือนกับคนก่อนหน้านี้ เก๋อเฉากล่าวพลางส่งขวดลายครามสีดำเล็กให้ โมจิงอี้ยื่นมือไปรับ เปิดจุกออก กลิ่นฉุนลอยเตะจมูก สิ่งนี้ทำให้เขาต้องขมวดคิ้ว ในเวลาไม่นานก็นำเอาจุกปิดขวดปิดกลับคืนไป ขวดลายครามสีดำถูกวางไว้บนโต๊ะ โมจิงอี้ยกมือขึ้นนวดที่ระหว่างคิ้ว นึกถึงคำพูดทุกอย่างของมู่อิงซีที่ร้านยาเหรินเฉิง นางตั้งใจเตือนเขาล่วงหน้า ให้รีบส่งคนไปที่จวนเจิ้น ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง มือสังหารเปลี่ยนเป้าหมายไปที่จวนเจิ้นแล้ว หากทหารซุ่มของเขาเข้าไปยับยั้งไว้ไม่ทัน เกรงว่าคงจะเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นอีกหนึ่งกลุ่ม สีเอ๋อสรุปแล้วเจ้าคือใครกันแน่ ภายในใจเขามีเพียงเสียงเดียวที่กำลังเตือน หรือนางคือเทพธิดาที่เขากำลังตามหา แต่ผลลัพธ์เช่นนี้มิใช่สิ่งที่เขาอยากให้เป็น ฐานะนี้ของนางมีแต่จะทำให้นางตกไปอยู่ท่ามกลางอันตราย เขาควรปกป้องนางหรือจัดการแผนของตนเองให้สำเร็จ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ